สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานขาเทียมแก่ผู้พิการขาขาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดตรังพระราชทานขาเทียมแก่ผู้พิการขาขาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ออกหน่วยบริการทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดตรังมีผู้พิการขาขาดไปรับบริการ หนึ่งร้อยห้า คน เป็นผู้ที่เคยได้รับขาเทียมมาแล้ว เก้าสิบสี่ คน และยังไม่เคยได้รับขาเทียม สิบเอ็ด คน ผู้พิการที่สภาพต่อขายังไม่พร้อมต่อการทำขาเทียม สิบเก้า คน มูลนิธิขาเทียมให้บริการทำขาเทียมใหม่ แปดสิบเจ็ด ขา แบ่งเป็น ห้า ประเภทได้แก่ ขาเทียมระดับใต้เข่า ห้าสิบห้า ขา ขาเทียมเหนือเข่า ยี่สิบสาม ขา ขาเทียมระดับเข่า หก ขา ขาเทียมระดับข้อเท้า หนึ่ง ขา และขาเทียมเกษตร สอง ขา โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทาน พระราชทานเอกสารการฝึกอบรมอาชีพแก่ผู้พิการขาขาดที่ผ่านการอบรมฝึกอาชีพและพระราชทานขาเทียมแก่ผู้แทนผู้พิการขาขาดที่ได้รับขาเทียมพระราชทาน ผู้พิการขาขาดมีสาเหตุของการตัดขาจากอุบัติเหตุจราจรร้อยละหกสิบ โรคเบาหวานและเส้นเลือดอุดตันร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ด อุบัติเหตุอื่นๆร้อยละ เจ็ดจุดหก และพิการแต่กำเนิดร้อยละ ห้าจุดเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยทรงดำรงตำแหน่งประธานและนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิเพื่อให้บริการแก่ผู้พิการขาขาดที่ยากไร้ได้มีขาเทียมที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานโดยไม่คิดมูลค่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่เป็นภาระให้ครอบครัว ปัจจุบันมูลนิธิได้ค้นคว้าวิจัยชิ้นส่วนขาเทียมจากวัสดุในประเทศ ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ สามารถให้บริการแก่ผู้พิการขาขาดได้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการแพทย์ของศูนย์งานต่างๆในจังหวัดตรัง ได้แก่การพัฒนาระบบช่องทางด่วนหัวใจเครือข่ายตรัง มีกระบวนการเข้าถึงผู้ป่วย และส่งตัวต่อเพื่อรักษาอย่างรวดเร็ว ช่วยลดอัตราการตายลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจร โรงพยาบาลตรังคิดพัฒนาให้โรงพยาบาลห้วยยอด เป็นศูนย์กลางให้บริการทางการแพทย์แก่ชุมชน เชื่อมโยงกับโรงพยาบาลอื่นๆ เพื่อรองรับการรักษาพยาบาลดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในระดับที่สูงขึ้น ส่วนนิทรรศการโรงงานขาเทียมพระราชทานโรงพยาบาลห้วยยอดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ผู้พิการขาขาดเข้าถึงบริการ สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่าย ปัจจุบันโรงงานขาเทียมพระราชทานเป็นโรงพยาบาลห้วยยอด ให้บริการผลิตซ่อมขาเทียมแก่ผู้พิการขาขาดไปแล้วกว่า ห้าร้อย คน ช่วยให้ผู้พิการขาขาดที่ประสบความลำบาก มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารแบงคอกธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคน พระราชทานปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูป และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำเนินงานตามภารกิจหลักในฐานะสถาบันอุดมศึกษาครบทั้งสี่ประการประกอบด้วย ด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยให้มีความรู้คู่คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิ สมดังปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่าสร้างปัญญาพัฒนาคนฝึกฝนคุณธรรม
องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ ดูนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดนราธิวาส ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดงาน ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ ดูนิทรรศการครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองร่วมกับจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณของพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนเผยแพร่ผลสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองให้ประชาชนน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพโอกาสนี้ได้มอบประกาศนียบัตรและรางวัลแก่เกษตรกรที่ชนะการประกวดผลผลิตทางการเกษตรสามประเภทได้แก่ถั่วฝักยาวข้าวโพดหวานและมะพร้าวอ่อนน้ำหอมจากนั้นชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาจัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจด้านโครงการพระราชดำริที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยและโครงการพระราชดำริในจังหวัดนราธิวาสซึ่งศูนย์ได้น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการมาต่อยอดโครงการเน้นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและพัฒนาด้านการตลาดนิทรรศการเปิดบ้านตามรอยพ่อจากศูนย์งานต่างๆของศูนย์อาทิโครงการแกล้งดินตามแนวพระราชดำริและพรุชมเสม็ดมนต์เสน่ห์พิกุลทองเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนหม่อนไหมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หม่อนไหมและพลังงานทางเลือกตามพระราชดำริไบโอดีเซลนอกจากนี้หน่วยงานในจังหวัดโรงเรียนในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างร่วมจัดแสดงนิทรรศการต่อยอดองค์ความรู้สู่การพัฒนาอาชีพอาทิเกษตรไทยห่างไกลสารเคมีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสแสดงการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรและช่องทางการขับเคลื่อนการตลาดเครื่องปั้นดินเผาบ้านรอตันบาตูโดยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สามจังหวัดนราธิวาสสาธิตการทำเครื่องปั้นดินเผาและการเขียนลายตลอดจนมีการเสวนาการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นและการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรในตอนบ่ายเดินทางไปยังกรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอตากใบเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลรวม สองร้อยห้าสิบ นายประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ สามสิบสาม กองร้อยป้องกันชายแดนที่ สาม และ สี่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส สิบสี่ และ สามสิบสาม ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ถึง สี่สี่หนึ่งสี่ และชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลกหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ สามสิบสาม มีภารกิจป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอตากใบและสุไหงโกลกรวมทั้งช่วยเหลือประชาชนเช่นการบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเกิดอุทกภัยหรือการดับไฟป่าที่มักเกิดเหตุไฟไหม้ป่าพรุช่วงหน้าแล้งรวมทั้งการมอบสิ่งของและซ่อมแซมบ้านพักแก่กลุ่มเปราะบาง จากนั้นเดินทางไปยังกองร้อยฐานพรานที่ สี่แปดหนึ่งหก อำเภอเจาะไอร้อง เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มอบแก่กำลังพลจากกองร้อยฐานพรานที่ สี่แปดศูนย์สอง สี่แปดศูนย์หก และ สี่แปดหนึ่งหก รวมทั้งสถานีตำรวจภูธรเจาะไอร้อง และกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนเจาะไอร้อง รวม สองร้อยหกสิบ ถุงกองร้อยฐานพรานที่ สี่แปดหนึ่งหก หน่วยเฉพาะกิจ กรมฐานพรานที่ สี่สิบแปด ตั้งขึ้น เพื่อเสริมสร้างกำลังจำเพื่อเสริมสร้างกำลังประจำถิ่นให้ขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ การรักษาความมั่นคงภายใน และภารกิจอื่นๆ มีกำลังพล ห้าสิบเจ็ด นาย รับผิดชอบ ห้า หมู่บ้านได้แก่ บ้านเจาะไอร้อง บ้านหลู่โบะเยาะ บ้านไอปาแย ตำบลจวบ และบ้านเจาะเกาะ บ้านดารุณฮิซาน ตำบลบูกิจ ต่อจากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ณโรงพยาบาลเจาะไอร้อง ซึ่งเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นโรงพยาบาลขนาด สิบ เตียง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ขยายเป็นขนาด สามสิบ เตียง แต่ปัจจุบันรองรับได้ ห้าสิบหก เตียง แบ่งเป็นผู้ป่วยทั่วไป ห้าสิบ เตียง และผู้ป่วยหลังคลอด หก เตียง มีบุคลากรทางการแพทย์รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง สาม ตำบล รวม สามสิบสาม หมู่บ้าน
คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่จังหวัดพิษณุโลก พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกควบคุมผู้ต้องขังหญิง ห้าร้อยแปดสิบสาม คน มีพยาบาลวิชาชีพหนึ่งคน พยาบาลช่วยราชการหนึ่งคน นักจิตวิทยาหนึ่งคน และอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ได้รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ สิบแปด รายการ เช่นยูนิตทำฟัน เครื่องเอ็กซเรย์ฟัน เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัล พร้อมวัดส่วนสูง เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่อใช้ดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง โดยร่วมกับโรงพยาบาลวังทอง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โรงพยาบาลพุทธชินราช โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ตรวจคัดกรองผู้ต้องขังได้รับ จัดทีมแพทย์ เข้าตรวจรักษาโรคทั่วไปและแบบ telemedicine เดือนละหนึ่งครั้ง ตรวจทันตกรรม เดือนละสี่ครั้ง ด้านจิตเวชปีละหนึ่งครั้ง และตรวจแบบ telepsychiatry ทุกสามเดือน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช ยี่สิบสาม คน ได้รับการรักษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษทุกคน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังครบทุกด้านอาทิ ด้านสูทกรรม มีการทดสอบสารปนเปื้อนในอาหารปีละสองครั้ง ด้านน้ำดื่มปลอดภัยตรวจคุณภาพน้ำประปาปีละหนึ่งครั้งผ่านเกณฑ์ ไม่พบคอลิฟอร์มแบคทีเรีย และด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุขเข้าร่วมนำเสนอนวัตกรรมการศึกษา รอบชิงชนะเลิศ โครงการน้ำครึ่งแก้ว กับเสียงเสริมเติมปัญญา พัฒนาสู่เรือนนอน คัดเลือกผู้ต้องขังที่มีความสามารถถ่ายทำรายการ เพื่อเผยแพร่ความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ต้องขังได้รับชมก่อนนอนเป็นเวลา สิบห้า นาที สัปดาห์ละ สอง ครั้ง ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณโรงพยาบาลวังทอง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ได้เชิญพระกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลวังทองเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำกลางพิษณุโลก เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก และทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก สนับสนุนการใช้งานระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี ซี พี ยู แก่ทางเรือนจำและทัณฑสถาน เพื่อช่วยบันทึกค้นหาข้อมูลสุขภาพผู้ต้องขังเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลแม่ข่าย เมื่อมีการส่งต่อผู้ต้องขังป่วย จะนัดคิวผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นการรบกวนผู้ป่วยทั่วไปภายในโรงพยาบาล จัดให้มีห้องบริการตรวจด้วยระบบ telemedicine และมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วย สอง ห้อง รองรับห้องละหนึ่งเตียง ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายป่วยเข้าพักเนื่องจากแพ้อาหารทะเลหนึ่งคน
ช่วงนี้ไปสัมผัสชีวิตเนิบช้าริมฝั่งโขงค่ะ